ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้แกยุ่งกับจักรา นี่ใช่ไหมของที่จักราให้แก
คุณแม่อย่านะคะ
หวงนักใช่ไหม
อย่าค่ะ
หนึ่งดาเลศ
กฐิน คุณแม่
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้แกยุ่งกับจักรา นี่ใช่ไหมของที่จักราให้แก
คุณแม่อย่านะคะ
หวงนักใช่ไหม
อย่าค่ะ ทำไมคุณแม่ต้องทำกันได้อย่างนี้ด้วยล่ะคะ ดาไม่ได้ทำอะไรเสียหายนะคะ
เสียหายหรือไม่ มันก็ไม่สำคัญเท่ากับที่แกฝ่าฝืนคำสั่งฉัน ฉันจะให้แกอดข้าวอดน้ำ และดูสิว่าถ้าไม่มีใครเข้ามาในห้องนี้แกจะติดต่อกับจักราได้ยังไง แกคงจะรู้นะว่าจะต้องโดนอะไรบ้าง
โอ๊ย
ดูสิว่าต่อไปแกจะกล้าอีกไหม
กฐิน โอ้ย กฐิน เป็นไงบ้างโอ้ยโอ้ยโอ้ย กฐิน เป็นไงอะ วันหลังอะกฐินก็อย่าขัดคำสั่งคุณโฉมสิ ฉันไม่อยากเห็นคุณโฉมมาลงโทษ ไม่อยากเห็นคุณโฉมลงโทษกฐินอีกอะ
แล้วแกคิดว่าฉันอยากโดนหรือไงล่ะ ฉันไม่เข้าใจคุณโฉมเลยอะ กับไอ้เรื่องแค่เนี้ยทำไมถึงต้องลงโทษกับฉันกับเจ้ามากขนาดนี้ด้วยอะ
นั่นน่ะสิ
อยู่เคียงข้างกัน ต้องการแค่เธอ คนเดียวรู้ไหมว่าใจของฉันมันได้รักแท้ เพียงเรา ขอร้องให้เธออย่าร้างราไปเหมือนใน วันเก่า เมื่อฟ้าให้เราได้คืนกลับมาพบกัน